สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะสอนเกี่ยวกับวิธีการเติมเงิน City You หน้าเว็บนะคะ จากหน้าจอให้เราเลื่อนขึ้นไปดูช่องซ้ายบนนะคะ จะเห็นคำว่า Add Go ให้เราคลิกเข้าไปเลยค่ะ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วจะเห็นหน้าจอดังรูปนะคะ จะมีบอกไว้ว่าเติมเงินผ่าน MOL และเติมเงินผ่าน SMS ถ้าเติมเงินผ่าน MOL ให้เราคลิกเข้าไปที่ระบบการเติมเงินแบบ MOL เลยค่ะ เมื่อคลิกเข้ามาที่ระบบการเติมเงินแบบ MOL ซึ่งตอนนี้จะให้เติมเฉพาะ One to Call นะคะ ให้เรากดเติมคลิกที่นี่ ก่อนอื่น หากเติมเงิน MOL แล้ว เราจะได้เงินมากกว่าบน Facebook นะคะ ซึ่งบัตร 50 บาทจะเติมได้ 70 โก การเติมเงินบน City You หน้าเว็บ จะได้รับเงินมากกว่าการเติมเงินใน Facebook และเมื่อเติมเงินหน้าเว็บ จะได้รับเงินเครดิต Z ด้วยนะคะ เงินเครดิต Z ที่อยู่ในเกมจะสามารถแลกของได้ฟรีๆนะคะ การเติมเงินบนหน้าเว็บจะไม่เกี่ยวกับการเติมเงินบน Facebook นะคะ เติมเงินคลิกที่นี่เลยนะคะ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วจะเห็นหน้าจอดังรูปนะคะ ให้เราใส่รหัสบัตรเติมเงินสดเข้าไปที่นี่ จากนั้นให้เราเช็คดูรหัสบัตรนะคะ เมื่อเห็นว่าถูกต้องแล้วให้ใส่รหัสยืนยัน จากนั้นให้เราเช็คดูรหัสยืนยันนะคะว่าถูกต้องหรือเปล่า เมื่อถูกต้องแล้วให้เรากดยืนยันเลยค่ะ ในหน้านี้อย่าเพิ่งปิดไปไหนนะคะ ให้เราคลิกที่นี่เพื่อยืนยันการเติมเงินค่ะ หากเราทำการเติมเงินเสร็จสิ้นแล้วจะขึ้นมาดังหน้าจอนี้นะคะ จากนั้นให้เราคลิกเข้าไปดูในเกมค่ะ จะเห็นว่าในเกมจะมีอยู่ 30 โกนะคะ หากเราเลือกเดินทาง เพื่อไปยังสถานที่ใหม่ จำนวนเงินในเกมจะเพิ่มขึ้นนะคะ ตอนนี้เราจะได้เพิ่มมา 70 โก เป็น 100 โกนะคะ ยืนยันว่าการเติมเงินผ่านเรียบร้อยแล้ว สำหรับคลิปการเติมเงินวันนี้ เนโกะเดวิลขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ